Gigago อะไร Crash hole Screen walker Pile of smog Nationality วันนี้ค่ะครูนิคมีคำศัพท์ใหม่ๆ ใช้แล้วไม่เอาท์มาฝากกันค่ะคำศัพท์พวกนี้จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีกำลังทันสมัยเลยค่ะคำแรกก็คือคำว่า Gigago อะไร Gigago อะไร ลองนึกภาพเวลาที่เราถือโทรศัพท์อยู่แล้วมันร่วงหล่นลงจากมือ แล้วเราก็เอามือเนี่ยไปคว้าได้ทันนะคะ โดยที่โทรศัพท์ไม่ร่วงลงพื้น แบบนั้นแหละค่ะที่เขาเรียกว่าเป็น Gigago line moment ใช้ในเวลาที่ของมันร่วงลงจากมือแล้วเราสามารถคว้าไว้ได้ทันค่ะ เราก็จะอุทานออกมาว่า Gigago อะไรเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครอยู่ในโมเมนต์นี้นะคะ อย่าลืมที่จะใช้คำศัพท์นี้อุทานออกมาดังๆ จะทำให้เราเนี่ยดูทันสมัยมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะคำที่ 2 ที่เป็นศัพท์เกิดใหม่ในโลกแห่งเทคโนโลยีก็คือ crash hole crash hole เป็นคำที่เกิดจากคำว่า crash ที่แปลว่าชน แล้วก็ asshole ที่แปลว่าไอ้ตุดหมึกนั่นเองคำนี้นะคะ จะใช้ในเวลาที่เราเนี่ยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วยจนรถเผลอไปชนท้ายคนอื่นเขา ต่อไปค่ะคำที่ 3 ค่ะ ก็คือคำว่า screen walker screen walker คำนี้มันแปลตามตัวเลยค่ะ screen ก็คือหน้าจอ ส่วน walker ก็คือคนที่เดินอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า screen walker ก็หมายถึงคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์ไปด้วย แล้วก็เดินไปด้วยไม่มองไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรเลย These screen walkers are so annoying. พวก screen walker พวกนี้พวกที่เล่นไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยเดินไปด้วยเนี่ยมันช่างน่ารำคาญอะไรอย่างนี้ ส่วนคำต่อไปก็คือ pile of smog pile of smog คำนี้นะคะจะใช้เวลาที่เราเนี่ยได้ยินเสียงโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นเสียงไลน์เสียง Twitter เสียง Facebook เสียงแชทเสียงอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราเนี่ยก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเลยค่ะ Every time his phone rings up, he suddenly pick it up. He is such a pile of smog. ทุกครั้งที่โทรศัพท์เขาดังขึ้น เขาจะรีบหยิบขึ้นมาดูทันทีเลย เขาเนี่ยเป็น pile of smog ตัวยงเลยค่ะ แล้วก็คำสุดท้ายสำหรับวันนี้ nationality nationality มันเป็นการรวมตัวกันระหว่างคำว่า net กับคำว่า personality nationality ก็จะหมายถึงคนที่สร้างโปรไฟล์ตัวเองบนโลกออนไลน์ไว้ แล้วมันแตกต่างกับความเป็นจริงที่เป็นตัวตนของเขาค่ะ โปรไฟล์ที่ปรากฏลงมาบนโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ ที่เขาจะถูกเรียกว่า nationality. His nationality is not as his reality is ก็จะหมายความว่าโปรไฟล์บนหน้าจอออนไลน์ของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นศัพท์ใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ รู้ไว้ไม่เอาท์แน่นอนค่ะ And that's it for 3 minutes. ถ้าเกิดใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ครูนิคด้วยนะคะ บ๊ายบาย.